สบายดีสบายดีมาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องกัญญายูทูบเบอร์วันนี้คค่อย่มารีวิวเว็บไซต์ที่มีซืวอวิฟรี USDT เป็นเว็บเกี่ยวกับการคุดเหรียญ USDT หรือเหรียญเท t ทอร TRT u d e r มีแต่เพียงแต่เอากระเป๋าโพสต์เพย์มาวางนี่เนาะทุกคนอ่า มันบอกว่ามีแต่กระเป๋าโอสเพทเท่านั้นที่สามารถาวางวางใส่เว็บนี้ได้เนาะตัวนี้เลยทุกคนโอสเพทโอเคอวิธีการไปเอาเนาะทุกคนทุกคนนี่คือหน้าตาของกระเป๋าโพสต์เพเดอร์าว่าทุกคนม,มีกระเป๋าตัวนี้คอยจะทิมวิดีโอวิธีสมัครและการลิงก์สมัคร วิธีกล้องคอมเมนต์แล้วก็กล้องว okay. ิดีโอโอเคอ่วิธีแปลเรียนเนาะแต่ย่ที่ตัวคนเทิงนี่เนะเา,าแะ,อนอะแล้วเลือกเข้าม e ด o s i t withdraw ฝากและถอนเนาะตัวที่สองแล้วเลือกเหรียญ USDT หรือว่าเหรียญ t e t h e r t r ทริเนาะตัวนี้เลยบัดมากดที่แจนิสามขีดจุแจนี่เนาะแล้วกดเข้ามาดิฟสิตฝากเนาะ แล้วก็ copy นะทุกคน copy tu a d d e s ของเหรียนนี้ udt นี้แตกเลยให้มันมีปั๊บปับสีเขียวนะทุกคนแล้วไปวางใส่ตัวเว็บทุกคนเขาแตะอยู่นี่ทุกคนแล้วก็กวกจิ้งทุกคนจิง้งแล้วก็วางเนาะโอเคหลังจากวางปุ๊บเราเขากด start now นะทุกคนสีเขียวนี้ มันจะเข้าสู้หน้าตาแบบนี้ทุกคนอันนี้มันที่ยูงยหงเรียน udt holder ที่ยูหงเขาที่เขาไปเอาอยูกะเป่าโพสเพย์นะมันจะโซ่อยู่นี่แล้วเขาเลื่อนลงมาเนาะมันจะให้แหงขุดเขาเนาะประมาณน่าจะประมาณาห้าห้าที่ S เฮดทับเอสะทุกคนเนาะตัวนี้เลยมันจะขุดแบบห้องแบบอัตโนมัติเนาะแบบนี้เลยทุกคน โอเคอ่าค่อยอยลองขุดอ่าประมาณมือหนึ่งเล่แหละทุกคนมือหนึ่งสองมือนี่แหละขอลองขุดบังเนาะแล้วค่อยชี้ไปลองลองถอดบังเนาะทุกคนเนาะว่ามันจะถอนขันตามเท่าไหร่เนาะรอเมืองเนาะอ่าิธีถอนคือไปตัวนี้ทุกคนวิดดอเนาะตัวนี้ ขันต่ำมันให้ถอนทุกคน0 00. 00. 00. 00นูนย์จุดศเนาะอันนี้คอยคอยหอดอนเนาะทุกคนเนาะคอยมี0 00. 00. 00. 00นูนย์จุดศูน่เนาะสามสี่โอเคคอยหอดขัคอยหอดขันต่ำมันลเนาะมิได้ห้าแต่แมทเนาะทั้งหมดเลยแต่แมทอยู่นี่เนาะสีแล้วเขาอ่า เลื่อลงมาเนาะแล้วก,กดคําว่าวิดดอลทุกคนแต่ตโจนี้เลยลงถอดมองเนะาะว่ามันชิเข้าแท้หรือบบการถอนเนาะสําเร็จทุกคนโอเคมีแต่าอ่าใครจะรีวิวเว็บนี้ก่อนเนาะหลังจากนั้นใครจะไปเบิรงอยู่กระเป๋าของใครเนาะว่ามันเข้าแท้หรือบบเนาะมีแต่ทุกคนจีเนาะศูนย์จุด 00042เนะเาะอ๋อมันให้แต่น่าจะถอนได้ซัมนี่ตัวป่ายมันน่าจะถอนบาได้โอเคตัวป่ายมันน่าจะเข่ามันบาเข่ามันเข่าแต่0.0042 000เนาะหนาประมาณนี้ตามทุมที่ต้งค่อยได้โอเคเอา่าไปเบิง้งการแนะนำเพื่อนนะทุกคนเนาะแต่ทุ่ที่สามขีดทุกคน แล้วกดคำว่า,ารีฟโลโอทุกคนรีฟลูโ,ลโอในนำเพื่อนตัวนี้แล้วเราคัปปี้นะทุกคนคนะัปปี้ที่อยู่ลิงของเรานะแต่ยุนยี่เลยแล้วก็แต่ตัวสีฟ้าเนาะที่มันมีขีดเนาะแล้วขัดลอกเนาะทุกคนตัวนี้ขัดลอกหลังจากขัดลอกปุ๊บ เราไปว่างให้เพื่อนเนาะที่มีแนวคิดอุดมการณ์เดียวก,กันกับเขาเนาะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีมีการลงทุนแต่ยังไงการลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนโอเคว่างให้เพื่อนเนาะท,ท,ที่ทุกทุกช่องทางเนาะที่เขามีไ่ว่าจะเป็นวัดแอปติ๊กต๊อกไลน์เฟซบุ๊กยูทูบอย่างอยงกระยาเนาะที่เขามีเนาะแชร์ลงไปเนาะบางเท่าก็เจ้าสนใจเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีเนาะ ที่คือกันกับเพาโอเคหลังจากเขาถอนไปปุ๊บม,ม,นนมันจะคุดี้เขาอัตโนมัติเนะมันจะคุดให้เขาตลอดแหละทุกคนแต่ว่าเขาถอนยอดยอดเมื่อกี้นีออกไปละโอเคเออโจสามพี่ทุทุกคนเนาะว่ามียังไงอ่ารีวอร์ดเนาะแต่คำว่ารีวอร์ดมึงดูหับรางวัลเนาะอะ รีบอร์ดเนาะโอเคลองแต่ตันน็นอะมุดนั่นคือสิรีบอร์ดซาวที่เห็ดเนาะเราคลิกตัวนี้มาคลิกเฮียเนาะแต่ตัวนี้เลย โอเคนะทุกคนเนาะมูมีอย่างโอเคกลับเลยเอ่อทุกคนับไปเบิ่งกระเป๋เปาของ่อยเนาะ่ามันเข่าแทหรือบ่เนาะ โอเคทุกคนเข้ามาในกระเป๋าของคอยเนาะว่าเรือเขาเรือลงไปนะเนาะเรือเรือลงเนาะว่ามันอ่าว่ามัน,นเข้ากระเป๋าพส่สะพีของคอยมานะเนาะเรือลงไปเลยโอเคทุกคนตัวนี้เลยมันถอนเข้าแท้นะทุกคนเนาะศู 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 2, นยะ์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สองเนาะทุกคนสามศูนยะ์เนาะตัวนี้ทุกคนฟียนะูเอดเนาะของวันที่สองเดือนสองปีสองวันสะี่เนาะทุกคนเนาะโอเคถือว่าเว็บนี้จ่ายนะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะดีกว่าใจยอดน,นี้เลยเอ่อทุกคนถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งกดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยฮหดคลิปต่อต่อไปเด้อเอ่อขอขอบใจเนาะทุกคนคอยคอเตือนเด้อ ค่อยซ่องของซ่องยูทูของค่อยเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นโมมีการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนค่อยเป็นเพียงผู้ลินผู้นึงคือกันกับพวกเก้วนี่แหละเกี่ยวกับการหาเง,งินออนไลน์แบบฟรีย้ำได้ทุกคนห้ามลงทุนเด็ดขาดลินฟรีเท่านั้นได้ทุกคนเด้อค่อยขอเตือนได้ทุกคนท้าว่าทุกคนเติมไปแล้ว เว็บมีปัญหาหรือเว็บปิดตัวลงเว็บปิดตัวลงเนาะหรือว่าเวฟบเว็บมีปัญหาเนาะเว็ Web บบริจาเนาะคอยจะบ่ขอหาผิดชอบแต่ย่างใดเด้อเพราะว่าคอยเป็นเพียงผู้ลิ้นผู้หนึ่งคือกันกระพุกก้วนี่แหละเกี่ยวกับการหาเงนินออนไลน์แบบฟรีๆเนาะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะทุกคนเนาะห้ามห้ามลงทุนเด้อห้ามลงทุนห้ามเติมเลด,ดขาดดินฟรีเท่านั้นเด้อทุกคน โอเคหวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะขอขอบใจบ๊ายบายที่ติดตามแล้วพบโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ